ครับผม สวัสดีครับผม จะมาเฮ็ด อู เพี้ยเครื่องในต้มครับผมเฮ็ดกินเขานะครับเนี่ย เมนูสั่งก็ได้ครับผมเนี่ยมันเหลือแค่นี้นะครับผมแต่ผมมีเฮ็ด เอาตัวนี้ไปรวมเฮ็ดเป็นอูเพี้ยเครื่องในต้มแบบนุ่มๆนิ่มๆน้ำคลุกคลิกนะครับผม จัดไป นะครับผมอูเพี้ยแบบนี้ก็ได้นะครับเด้อ แซ่บ คือกันเด้อนี่ครับพี่น้องครับ นี่อูเพี้ยเครื่องในต้ม ไป นุ่มๆนิ่มๆไปเลยครับผมตัวเดียวอันเดียวผสมประสานกันไป นะครับผม น้าอะไรกี่แซ่บไปยัดลงไปครับผม นี่ละ เมนูกับข้าวครับผม ไปซอนหนึ่ง ครับผมผงแซ่บผงนัวขาดไม่ได้ ตามด้วยน้ำปลาครับซอนหนึ่ง ขี่ดีจักเครื่องจองพอ เดี๋ยวขี่ย่างเดา ขี่เพียจัก4จอง5จองก็ได้ แต่ว่า มื้อนี้อยากจัด นะ มื้อนี้อยากจัดพกดีใส่พร้อมครับมื้อนี้ครับ อยากจัด นี่ อยากจัดพกดี ใส่หลายบ่ได้นะครับเด้อ นั่งเบื้องหน้ากันเลยเด้อครับเนี่ยขันใส่หลาย นี่ไปครับ พริกลงไป แนวใดจัดแบบแซ่บแบบใดจัดลงไปครับบรรเลงลงไป สุดยอดสุดยอด ข่าตะไคร้ลงไปครับผม มันก็เพิ่มความหอมความแซ่บเข้าไป ซ้ำนี่ก็ซ้ำเป็นอูเพียเลยนะครับผมเนี่ยครับผม ถ้ามีดอกหอมอ่ะ คือหยี หอมแซ่บหวานขมหวานครับผม ไปรอมันเดือดมันหอนครับผมไป นี่ครับผม น้ำคลุกคลิกน้ำอุจุ ตัวรสชาติ ดีดขึ้นว่าสันแล้วรสชาติ ได้รอบครับได้รสชาติอูเพียครับผมมันได้รอบเร็วครับผม รอบหมายก็ว่าขม แซ่บนัวครับผม นี่เขาจะใส่ใบผักอีตูลงไปครับผมใส่ใบกะเพราก็หอม เช่นกันนะครับผมนี่แหละเฮินอูเพียลวกก็อีกแบบนึงนะครับขันลวกเขาอยู่บ่ใส่พวกผัก องเนี่ยซุ้มผักพวกอันนี้มันเขาจะบ่ใส่ครับไม่ลวกแต่อันนี้พวกน้ำแบบนั่นสิเฮ็ดอูเพียแบบนี้เขาต้องใส่ นะครับบ่แม่นอูเพียไปครับลง ชามลงถาดลงครับผม ลงภาชนะเลยครับผม บ่ต้องซิมบ่หยังครับรู้เรื่องครับผม พอครัว เฮ็ดเอง ได้การเลยครับเนี่ย นี่เขาเอิ้นอูเพียน้ำคลุกคลิกอุจุอุจุ นี่ เขาเอิ้นครับผมอูเพีย สูตรซออุดมนะครับเนี่ย มันก็สูตรเท่านั้นแหละครับผม มา เรียบร้อยครับผม อูเพียใส่ถาดครับผม นี่เฮ็ดกินข้าวปะ ไปกินข้าวนำกันครับผม ไป